เลิกงานมาเหนื่อยๆก็อยากจะกินอะไรที่มันอร่อยอร่อยสไตล์เกาหลีแบบนี้ อือหือเสียงกรอบมากเลย วัตถุดิบที่ต้องใช้ก็คือหมูสไลด์ที่หาได้ตามร้านทั่วไปเนี่ยนะฮะเรามาลงย่างให้มันสีสวยแบบนี้เลย สักพักหนึ่งน้ำมันของหมูก็จะออกมาทำให้หมูนั้นกรอบมากยิ่งขึ้นทำให้มันน่ากินและมันก็กรอบด้วยตัวมันเองนะฮะ จากนั้นเราก็นำผักมาห่อแล้วราดด้วยซอสโคชูจังแบบนี้ อือหือช่างถูกใจอะไรเช่นนั้น กินต่อไปอย่าให้หยุดนะฮะ โอ้โห ดูสิแต่ละชิ้น น่ากินไหมอือหือกรอบมาก บอกเลยเมนูแบบเนี้ยฮะ ไม่มีแป้งนะ ไขมันสูงนิดหน่อย เราก็ห่อผักไฟเบอร์มาทดแทนแถมยังได้โคลอโรฟิลอีกนะ อือหือบีบด้วยซอสโคชูจัง มันกรอบอ่ะ อือหือเมนูนี้ไม่จัดไม่ได้แล้ว ต้องรีบไปตามกันให้เยอะๆนะฮะ ส่วนถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กดใจ บ๊ายบาย